การปฏิวัติ 2475 เมื่อ 88 ปีที่แล้วเนี่ย
ครับ
มันมี2ระบอบเราเรียกระบอบเดิมว่าสมบูรณาญาสิทธิราชย์นะครับซึ่งต่อมาเราเรียกว่าระบอบเก่า
ครับ
ต่อมาหลัง 2475 เราเรียกว่าระบอบของการสร้างประชาธิปไตยนะครับเราเรียกว่าระบอบใหม่
อืม ครับ
สองระบอบนี้ต่อสู้กันไหมต่อสู้นะครับ
อืม
ต่อสู้ตั้งแต่วันแรกเลย
อืม
นะครับ
อืม
การต่อสู้ที่สำคัญก็คือฝ่ายคณะราษฎรที่ต้องการสร้างระบอบใหม่เนี่ยต้องการสร้างรัฐธรรมนูญที่อำนาจเป็นของประชาชน
อาครับ
นะ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยนะครับรัฐธรรมนูญฉบับแรกเนี่ยที่ประกาศใช้ 27 มิถุนายน 2475 เนี่ยมันมีมาตราที่9นะ
อืม
มาตราที่ 9 บอกว่าอำนาจนั้นเป็นอยู่ที่สภาผู้แทนราษฎร สภาผู้แทนราษฎรนั้นสามารถเอาข้าราชการออกจากงานได้
อา
นะครับซึ่งเรื่องนี้เราไม่เคยถูกสอนกันเลยนะครับ ถ้าผมเองก็ไม่เคยอ่านเพราะว่าเราก็อ่านตามที่ครูบาอาจารย์สอนมาแต่พอเราไปอ่านรายละเอียดเอ้าทำไมประเด็นนี้ถึงไม่เคยพูดกันล่ะ เพราะที่ผ่านมาเนี่ย ข้าราชการเนี่ยเป็นกลไกอำนาจของสมบูรณาญาสิทธิราชย์ใช่ไหม
ใช่
อืม
ถูกสร้างมาดังนั้นเวลาจะเปลี่ยนเนี่ยมันก็ต้องเปลี่ยนข้าราชการให้ได้
อืม
อืม
ดังนั้น กระบวนการอำนาจเวลาอย่างเช่นประธานาธิบดีสหรัฐขึ้นมาใหม่คนใหม่มาเนี่ยสิ่งแรกที่เขาจะต้องทำเลยเปลี่ยนเฮดของ
เปลี่ยนหมดเลย
ทุกหน่วยงาน
ทุกกระทรวงเลยนะ
อาครับ
ครับ
ไม่ใช่ว่าแค่ย้ายคุณทวินเปลี่ยนสีแล้ว <laughs> นายกรัฐมนตรีถูกปลด
นะฮะ
<laughs> มันไม่ใช่นะครับ
ครับ
มันหมายความว่าอำนาจอยู่ที่สภาสภาสามารถตรวจสอบทั้งรัฐบาลและก็ ข้าราชการได้
ครับ
ข้าราชการที่ถูกดึงออกไปจากระบบมากที่สุดคือข้าราชการทหารและตุลาการ
อืม อันนี้ในช่วงแรกใช่ไหมครับ
อืม
ใช่ซึ่งฝ่ายคณะราษฎรมองเห็นแล้วว่าถ้าไม่สามารถคุมข้าราชการทหารและตุลาการนี้ได้นะ
ครับ
อืม
ครับ
จะเปลี่ยนแปลงได้ไงล่ะ
อืม
นะครับแต่ในที่สุดคณะราษฎรก็ถูกเขี่ยใช่ไหม
ฮะ
ครับ
แล้วทหารและตุลาการก็กลายเป็น
ยึดอำนาจเสียเรียบร้อย
อำนาจใหญ่
อำนาจ
นะครับ
ใหญ่ใน
นี่คือสองระบอบนะครับ
นะฮะทีนี้มันมีเพราะวาทกรรมนี้ด้วยไหมครับอาจารย์ว่า2475คนชอบบอกว่าชิงสุกก่อนห่ามมันก็เลยไปสร้างไอ้ชุดวิธีคิดที่ว่ามันไม่ควรเกิดขึ้น
ครับ
เออคนไทยยังไม่พร้อม
เลย และคนไทยยังไม่พร้อมแล้วก็มีแต่นักการเมืองแย่ๆเข้าไปแย่งชิงอำนาจกันมันก็เลยทำให้ตัวระบอบที่ควรจะรักษาไว้กลายเป็นระบอบที่ถูกทำลายอยู่อย่างต่อเนื่อง
ครับวาทกรรมชิงสุกก่อนห่ามเนี่ยเป็นวาทกรรมที่เกิดขึ้นทีหลัง
อ่า
15 ปีหลังการปฏิวัติ 2475 คณะราษฎรเนี่ยมี
อืม
power มีพลังอำนาจในการบริหารจัดการใน 15 ปีจาก 2475 ถึง 2490 นะครับหลังจากนั้นมันมีรัฐประหาร
ครับ
นะครับ
อืม
หลังจากรัฐประหารปี 2490 เนี่ยจะเริ่มสร้างภาพให้เห็นว่าคณะราษฎรชิงสุกก่อนห่าม
อืม
คราวนี้ผมอยากชี้ให้เห็นนะครับว่า ภายใต้ของการปฏิวัติ 2475 ในวันที่ 24 มิถุนายนเนี่ย
ครับ
ผมเพิ่งมาศึกษาใหม่นะผมเพิ่งค้นพบว่าคณะราษฎรสามารถนะครับมีกำลังคนเพียง102 คน แต่สามารถยึดอำนาจประเทศได้
อืม
โดยที่คนที่เป็นผู้นำฝ่ายทหารเนี่ยไม่ได้เป็นผู้บัญชาการทหารบกด้วย
อืม
อืม
เป็นกลุ่มที่ไม่มีกองกำลังกองทัพมีเพียงแค่หนึ่งคนเท่านั้นเองนะครับคือพันเอกพระยาฤทธิอัคเนย์ที่คุมกรมทหารปืนใหญ่นะที่เหลือไม่ได้มีอะไรเลย
ไม่มีไม่คุมคน
คือปกติถ้าเราเห็นการรัฐประหารนะ
ครับ
คนที่จะนำการรัฐประหารคือผู้บัญชาการ
ผู้บัญชาการทหารบก
ทหารบก
ทหารบก
ตอนนั้นเป็นใคร
ใช่
ตอนนั้นเป็นพระองค์เจ้าอะไรก็ว่าไปนะครับคือตำแหน่งสูงๆเสนาบดีกระทรวงกลาโหมเนี่
ครับ ครับ เป็นเจ้าหมดอะ
ยเป็นเจ้าหมดนะครับ
ครับ
สามัญชนแค่คุมก
กองพันนะ
องพันกรมอะไรก็ว่ากันไปนะครับ
ครับ
แต่คราวนี้ใน102คนเนี่ยสิ่งหนึ่งที่เกมวันนั้นน่าตื่นเต้นมากเลยผมค้นไปเรื่อยๆนะเนื่องจากว่าฝ่ายคณะราษฎรก็ชี้ว่าตนเองก็ไม่มีกำลังนะครับ
ครับ
ดังนั้นทำอย่างไงที่กำลังทหารในกรุงเทพเนี่ยจะมาอยู่ภายใต้การบังคับบัญชาของตนเอง
อ่า ครับ ครับ
อาครับ
นะครับ โอ้โห กำลังที่เขามุ่งไปยึดเลยนะคือกรมทหารม้า
อืม
เพราะมีอะไรมีรถถัง
กรมทหารปืนเพราะมีรถถัง
คอมมิวนิสต์อืม
อ่า
มีรถเกราะมีอาวุธ
อ่า อ่า
อื
ในขณะที่กรมทหารปืนใหญ่เนี่ยพระยาฤทธิ์อัคเนย์เนี่ยคุมไปแล้วนะ
ม
ครับ
ดังนั้น ในเกมตรงนี้ สิ่งที่เรียกว่าชิงสุกก่อนห่ามนะปรากฏว่า ภายในระยะเวลาเพียง 20 ชั่วโมงเริ่มต้นตั้งแต่ตี 5นะ
ครับ
ของวันศุกร์ที่ 24 มิถุนายน
ครับ
เพียง ถึงเที่ยงคืนเท่านั้นเองนะครับ
ครับ
พระปกเกล้ารัชกาลที่ 7 ซึ่งทรงอยู่ที่วังไกลกังวลหัวหินยอมรับ
หัวหิน
ความเปลี่ยนแปลง เกิดอะไรขึ้นภายใน 20 ชั่วโมงนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ชิงสุกก่อนห่ามนะครับแต่มันหมายความว่ามันกลวงมัน ระบบเนี่ย มัน
มันพร้อมจะลงอยู่แล้ว
ล้มเหลว
อืม
ระบบมันพร้อมจะไม่รอดอยู่แล้ว
มันล้มเหลวอยู่แล้ว